สวัสดีครับอยู่กับผมครับ ดัมซิ่งดินระเบิด โอ้ฝาท้ายไม่ปิดอีก นี่เก็บมุมแล้วครับ นี่สระแม่รัง น่าจะจบครับวันนี้จบแน่นอน อันนี้ให้ตัวเล็กอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวใหญ่อยู่ข้างบน อันนี้ก็เก็บดันไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่ เก็บตามพื้นที่ เสร็จสับเรียบร้อย จิ๋วแต่แจ๋วครับคันนี้เจ้าที่เด็ดมักไฟร้อย เสร็จแน่นอนครับวันนี้ถึงไงก็จะเอาให้เสร็จ โอ้ จังสี่ละแม่ ต้องรีบเร่งนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานที่จะต้องไปต่อ มีงานชั่วโมงมีงานวิ่งดินอยู่ เราไปเทข้างนอกครับ เทให้เจ้าของสระ ดินก็จะหมดแล้วครับวางแผนผิดนิดหนึ่ง แกจะเอา20รถนะครับ เพิ่งได้ไปไม่ถึง10นี่แม็กซี่จวด นี่ดินเราก็เอามากอง เดี๋ยวเราจะปิดทางแล้วครับปิด นี่เราอยู่มุมสูงครับนี่ดูการเก็บ มุมของ อาจารย์คริส นนพี่รวยหรือว่าพิตะหกล้อซิ่ง วันนี้ก็ลอยมานะครับอยู่แถวนี้ ไม่รู้มาจากทางไหนนน สบายใจครับนี่ งานการไม่ทำเดินถ่าย YouTube ครับนี่ เดือนละแสน <laughs> ให้ดราม่าซะหน่อยครับนี่ ไม่มีอะไรเล่นต้องเล่นไงตะซะหน่อย แอร์มีครับแต่ไม่เปิด เสร็จแน่นอนครับวันนี้เสร็จแน่นอนสระลูกนี้ โอ้สุดจัดจริงๆเลยไอ้ทีเด็ดนี่ ดูครับอุ้มดิน ปุกกีใหญ่นะครับนี่ ไม่มีโหลด รับรองครับไม่มีโหลดไฟฟ้าครบครับคันนี้ เดี๋ยวมา นี่ดูครับ ตักแบบดิบๆให้ดูเลย อีแบบดิบๆ เดี๋ยว คอยดูอาจารย์คิดจะหาที่จบยังไง เหลือดินอยู่อีกประมาณไม่กี่รถนะครับนี่ประมาณ 5-6 รถ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้จะขาดทุนหรือว่าได้กำไร แต่ไม่ขาดทุนนะครับไม่ขาดเพราะว่าเราวิ่งรถบริษัทอย่างเดียว นะครับ รถร่วมเขา พากันไปลอยอยู่ที่อื่นก่อน เอาให้จบเอาให้เสร็จเดี๋ยวย้ายรถกลับบ้าน พรุ่งนี้ก็ ถ้าไม่วิ่งดินก็วิ่งงานชั่วโมงทำงานชั่วโมง น่าจะให้เสียทิพย์ไปทำงานชั่วโมงก่อนมั้ง ตรงนี้ ไอ้แท็กตัวนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยไปทำงานชั่วโมงก็เดิน สุ่มสี่สุ่มแปดก็ตกอีก ไปว่าใส่เยอะเท้ บัลเลอรู้จ้ะไม่ ว่าแล้วบ่ไหวครับ เฮ้ย ไอ้เกรด พอเดี๋ยวดินไม่พอให้เขา พอแล้วนี่เดี๋ยวดินไม่พอให้
ไปแล้วตัวฉละ
เก่าตรงนู้นเลยนู่นบวมมันน่ะ ตักตรงนู้นเลยมาเป็นมุมเลยขึ้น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 ออกมาเลย อ๋อ หลบกันครับหลบกันพี่น้อง หมอตาล วิ่งสองคันครับ เร่งงานหน่อยเร่งงานหน่อยเอาให้เสร็จ นี่รถหมอตาลก็ใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะไม่ขาดแคลนแล้วครับรถดำ ผลัก ทรงจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับสาเพราะว่ามีแต่แม่รัง นี่นะครับเลยจับทรงไม่ได้ ขุดยากครับขุดยากมากเลย นี่ได้เป็นรูปเป็นทรงขนาดนี้ก็โอเคครับ เพราะว่าโอ้โหกว่าจะผ่านในแม่รังได้นี่ อันนี้ก็ผ่านแม่รังแล้วก็ลงไปอีก ผ่านดินขาวดินดาน แล้วก็ไปถึงดิน เขาเรียกอะไรดินแดง นี่สามชั้น จบกันอยู่ที่ดินแดงนะครับ นี่ก็ถือว่าสู้แล้วครับนี่สู้สุดใจครับ บ่อนี้แม่รังเต็มสระ นี่บนหัวหมูเอาไว้หนึ่งหัวนะครับพี่น้อง FC นี่เสร็จงานนี้ก็ต้องเอาหัวหมูมาเซ่นไหว้ เจ้าที่เจ้าทางนะครับที่บนเอาไว้ นี่ให้ลูกหลานทำงานปลอดภัย เรือ ตรงนี้แม่รังยังอยู่อีกชั้นหนึ่งนิดหนึ่ง เบาครับ control เบาคันนี้ ขับนี่เร็วดังใจครับ ไม่ต้องรอไม่ต้องอะไรครับ มันไปตามสเต็ปของมันเองครับคันนี้ ไม่รู้ระบบมันมาดีนะครับ นี่ไม่มีเวลาที่ไปใส่กระจกเลยครับ เอาสคริปต์นี้เราก็ฝากไว้นะครับ กับเจ้ามักไฟที่เด็ดมักไฟ นะครับ รถประจำทีมงานเรา เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ คอยดูคันใหม่นะครับ คันใหม่ของทีมงานว่าจะเป็นรุ่นไหน น่าอีกจะไม่นานครับ อีกประมาณ 2-3 วันครับ เจอกับตัวแน่นอน ว่าจะเร็วจะแรงไหม ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับทีมงานนะครับ ดัมซิ่งดินระเบิด สวัสดีครับผม